สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ก็ วันนี้จะพามาชมกบคอนโดเหมือนเดิมนะครับอัปเดต ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้กลับต่างจังหวัดไป สามสี่ วันนะครับ ที่ไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับวันนี้กลับมาให้อาหารวันแรกครับ ตายไปสองตัวนะครับ กบตายไปสองตัว แต่ว่ามันมันตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ สีที่สวยนะครับ มองจากโทรศัพท์สีจะเข้มเลยนะครับ แต่ว่าจากตาเปล่ามันจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นสีสี ตัวเหลืองตัวเหลืองที่ขึ้นอยู่ตรงนั้นนะตัวผู้นะครับนี่ที่ขึ้นอยู่ มันชอบกินแล้วมันจะกระโดดขึ้น มันจะไม่ชอบอยู่กับ พวกดูตัวข้างล่างนะครับ นี่นะครับ กบก็เริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มร้อง เริ่ม แสดงเพศมาแล้วว่าตัวผู้ตัวเมียครับ อันนี้ก็ไก่สามตัวนะครับที่ปล่อยกับต่างจังหวัดก็ปล่อยสามตัวปล่อยเลย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังเขี่ยหาคุยกิน ปกติตามภาษานะครับ นี่เป็นบ่อเล็ก กบเล็กไก่สามตัวตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะครับ นี่สวนผักก็ไม่ได้รดผักเลยครับ ฝนก็ไม่ตกนนเหี่ยวหมดแล้ว บวบก็เหี่ยว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีกับต่างจังหวัดมา โอ้ผักสวนครัวนี่ ใบแมงลักเหี่ยวหมดเลย นี่ครับ บวบกำลังจะออกนะครับก็ ดีนะมันไม่เหี่ยวตาย นี่ครับ ออกลูกเลยด้วยไม่ใช่หล่นหมดแล้วมั้ง โอ้มันออกลูกแล้วมันหล่นนะครับวันนั้นออกยังดกเลย มันไม่ได้น้ำแล้วมันหล่นนี่นี่ ขวนมันเนี่ย ออกยังดกวันนั้น ขาดน้ำแห้ง หล่นหมด ต้นมะละกอนี่ก็ เรียบร้อยครับ จะตายเลยไม่ตายเลยนะ อืม ต้องขุดดินลงอีกครับไก่มันเขี่ย ตัวนี้ก็เป็น นี่ครับต้นอ้อย อ้อยคั้นน้ำครับนี่ นี่ มาฝังไว้เกิดแล้ว สามต่อ เกิดแล้ว โอเคครับเดี๋ยว ต้องไปรดน้ำก่อนนะครับ เสียบน้ำมันรดแล้ว กลับหลายวันเกินครับ ดีนะกบมันไม่ตายหมดนะครับ ไม่ได้ให้อาหารหลายวัน เดี๋ยวจะพาไปชมจิ้งหรีดอีกครับอัปเดตจิ้งหรีดจิ้งหรีดก็ไม่ตายนะครับ ขาดน้ำน้ำไม่ขาดก็ไม่ตายจิ้งหรีด โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับมาให้ชมสั้นๆ คลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ